สวัสดีครับผมพงงานวิชิตทวียนการนะครับสามแยกไฟแดงวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะครับรถยนต์มือสองเกรด A ต้องนึกถึงที่เราเท่านั้นนะครับบริษัทวิชิตทวียนตการนะครับผมวันนี้ของหายากมาเติมสต็อก1คันนะครับผมเป็นมิตซูบิชิตอนเดียว 4x4 ปี 2022 นะครับผมมารับชมกันครับว่าคันนี้เราแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับยางใหม่นะครับคันนี้ยางเป็นปี 2025 นะครับ 26575 R16 นะครับผมนี่ได้ยางใหม่ไปเลยใช้งานยาวๆไปเลยนะครับผม อ่ะแถมคิ้วกันสาดได้อีก1ชุดนะครับยังไม่หมดนะครับมีบันไดข้างแบบออฟโรดให้อีก1ชุดนะครับของใหม่ไปเลยนะฮะติดตั้งให้ใหม่เลยนะฮะกับเจ้าคันนี้ยังไม่หมดแค่นี้โหของแถมเพียบเลยคันนี้นะฮะมี roll bar ให้อีกไป1ชุดนะครับผมโอ้โห ยังไม่จบนะครับมีอีกนะครับคิ้วล้อใหญ่นะครับแบบหมดไปให้อีก1ชุดนะครับมาชมด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายเนี่ยติดตั้งกันชนหลังแบบออฟโรดไปให้เลยนะครับคันนี้นะครับลูกค้าสามารถไปต่อ winch สามารถต่อหูลากเรืออะไรได้เลยนะครับมีหูห่วงลากอเมริกาสีแดงให้ด้วยนะฮะ อ่ะไปดูด้านล่างกันบ้างมีอะไรให้อีกนะโอ้โหมีกล้องมองหลังให้อีกนะครับกล้องนี้สามารถเชื่อมต่อกับด้านหน้านะครับเป็นหน้าจอด้านหน้านะครับลูกค้านะครับถอยหลังเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะฮะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับไปชมรอบคันกันนะครับผมว่าสวยงามขนาดไหน บอกอีกครั้งแล้วกันนะครับคันนี้เป็น TRITON ตอนเดียว 4x4 ปี 22 นะครับผมนะครับเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับว่าสวย ขนาดไหนนะครับผมห้องเครื่องเนี่ยสีแต้มจากโรงงานบางจุดยังอยู่ครบเลยนะครับผมนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อไฟไหม้น้ำท่วมรับประกันได้ 100% เลยนะครับลูกค้ามั่นใจได้นะครับมีใบเซอร์รับประกันด้วยนะครับผม ไปดูภายในกันบ้างนะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้นะรถวิ่งน้อยมากนะครับปี 22 เนี่ยเปิดเข้ามาเนี่ยได้กลิ่นรถใหม่อยู่เลยนะคันนี้ ไม่ใช้งานไปแค่ 7,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับเป็นปี 2022 บอกเลยว่าหายากมากนะรถปี 22 แล้วก็ไม่แค่ 7,000 โลนะครับ นะครับผมนี่ไม่แค่ 7,000 กว่ากิโลเท่านั้นคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับผมนะครับ4x4 นะครับปุ่มปรับ เกียร์ four wheel จะเป็นอยู่ด้านล่างนะครับหน้าจอนี่เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังได้ชัดเจนเลยนะฮะ ถ้าลูกค้าสนใจรถคันนี้รุ่นนี้นะครับ Mitsubishi TRITON ปี 22 คันนี้นะครับรีบติดต่อมาโดยด่วนนะครับของหายากไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะครับพี่ๆแล้วอย่าลืมติดต่อมานะครับสวัสดีครับ